มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับกับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพทย์ปรัสวีแสงชาติค่ะห้าสองคนกับมาประจำการอยู่ตุ้มโฮมคู่มือค่ะ วันจันทร์ฮอดวันศุกร์หาโมงเคืองฮอดหกโมงแลงก่อนเคารพธงชาติเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
ทางช่องสามค่ะ
แดดลมล่มตกนะครับช่วงนี้
ตุ้มโฮมกันค่ะ
หลังจากที่อากาศเย็นหมดไปแล้วช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนขึ้นมาหมอแพทย์
ค่ะ อ่าเริ่มฮอดแล้ว
แถม บางพื้นที่มีฝนตกมาพร้อม
อ่าแมน
<laughs> อากาศก็เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็
กับแมนเลยค่ะ ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงฤดูกาลหมายถึงว่าพื้นถิ่นพื้นบ้านต่างๆมันเปลี่ยนประเพณีนำในหมอแพทย์
แมนค่ะ
ช่วงที่รายการตุ้มโฮมเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่มันเป็นหนาหนาวหนาบุญพอดีเนาะเพราะฉะนั้นหนานี่ไปเนี่ยอีกเจ้าน้อยก็จะมีบุญบั้งไฟแม่นบ่ล่ะนาฝน
หนาวก็เฮ็ดอันนึง แต่หนาวว่าดี ค่ะ อ่าบ้านหมอแพ้บ้านหมอแพ้
บ้านหมอแพทย์
ไอ้ต้องไปนะ
มันจะมีงานประเภทนี้อื่นๆมา
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนแปลงกันไปหลายๆอย่างนะครับนี่ก็คือรายการตุ้มโฮมเฮาสิพยายามเอาของดี
ค่ะ เฮ็ดตามเทศกาลไป
ทั่วทุกภูมิภาค
ค่ะ
เอามาให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนะครับมื้อนี้
ค่ะ
เข้าไปพัทลุงหมอแพทย์
ค่ะ
ไปเบิ่งการปลูกไม้ผลอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ปลูกเทื่อเดียวเก็บขายได้เป็นห้าสิบปีนะครับ
ปาดห้าสิบปี
ปีหนึ่งได้หลายแสนบาทเฉพาะตัวอย่างที่เขาจะออกมือนี่
โอ
นะครับไป้เบิ่งนะครับด้วยครับเด้อ
เอาละ หมอแพทย์กสิพาไปเบิงกิจกรรมย่ำว่างของวิศวกรสาวเพิ่นเฮ็ดอาชีพเสริมอันนึงแต่ว่ารายได้บ่หน่อยอ่าไปเบิงว่าเฮ็ดอีหยังนะ
ครับ ครับ อืม ครับครับ
ค่ะแล้วก็ไอ้ตุ้ยสิพาไปเบิงหยังก็ไอ้
ไปอยู่ไปสารคาม <laughs> ตุ้ย
สารคาม
ตุ้ยไปแต่ละเทือเนี่ยต้องบ่ธรรมดา
แม่นค่ะ
มื้อนี้สิพาไป ออกล่าแมงป่องหน้าแล้ง
แมงปอง
เออ
เขากินเอาเขากิน
ไล่ได้สูงกับไล่ดี
โอ้ค่ะ
อ่า เป็นกิจกรรมเป็นเรียกว่าวิถีบ้านๆ
ค่ะ
ที่สร้างรายได้พร้อม
โอ้บ่ธรรมดาเนาะแล้วสุดท้ายเนาะมันมีคนแชร์มาอีกได้ว่า
นะครับ ครับ ครับ
เรียกรักษาฤทธิ์สีดวงด้วยว่านหางจระเข้เอามาแหย่รูทวาร
นี่ ครับ
เดี๋ยวเขามาไขกันว่าสรุปมันควรเฮ็ดหรือบ่ควรเฮ็ดเนาะเพราะว่ามันอาจจะอันตรายได้พี่น้องแชร์ไปไง
ครับเพราะฉะนั้น
เออ
รายการเฮ้านี่สิเป็นรายการที่เอาของจริงมาโต้ของเท็จ
เออค่ะ
หมอแพทย์ก็สิได้ฟังเอียงมามันบ่แม่นบ่ถูกต้อง
เดี๋ยวสิมาบอกให้ฟัง
หมอแพทย์ก็สิเอาของแท้ของจริงที่ถูกต้องมาบอกให้ฟัง
ค่ะเอาละ
เอาไป ควนขนุนอยู่พัทลุงหมอแพทย์นะครับ
ค่ะ
อยู่หันเพิ่นปลูกละมุดที่เรียกว่าละมุดกระสวยมาเลย
ค่ะ
นะครับ ผลผลิตดีครับสร้างรายได้ ปีละเป็นหลายแสนบาท
โอ้
ไม่ผลพวกนี้มันปลูกเทื่อเดียวเก็บขายได้เป็น สี่สิบห้าสิบ ปีครับพี่น้องครับ นี่แหละครับบ่ว่าสิแม่นย่ามเช้าย่ามบ่ายผู้ใดขับรถผ่านไปถนนสายควนขนุนทะเลน้อยอยู่จังหวัดพัทลุง กะสิเห็นคุณยายเจือรัตนพันธ์
ค่ะ
เพิ่นอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วครับเจ้าของสวนละมุด
ค่ะ อืม
ยืนขายละมุด จนมือเป็นละวิ่งอยู่
โอ้โฮ
ทั้งมือทั้งเว้นครับหมอแพทย์
ค่ะ
เทียบแทบได้ว่านาล้านเพิ่นนี่บ่เคยวางเว้นบ่เคยเงียบเหงา
ค่ะ
เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นคนในหมู่บ้านหรือว่าคนที่มาจากแดนไกลๆ
ค่ะ
ก็แวะเวียนมามาซื้อละมุดของเพิ่นบ่ขาดสายครับ
ค่ะ
คุณยายเพิ่นบอกว่าละมุดอยู่บ้านเพิ่นนี่ปลูกมาแล้วสามสิบปี
ค่ะ
โอ้ พัทลุงนี่เขาเรียกละมุดอันนี้ว่าสวาแบ่งออกเป็นขนาดต่างๆนะครับขนาดน้อยๆก็ห้าสิบบาทขนาดกลางเจ็ดสิบ
ค่ะ
ขนาดใหญ่กิโลละร้อย
โอ้ราคาดี
นะครับ ละมุดบ้านยายนี่เก็บได้เกือบตลอดทั้งปีกะเฮ็ดให้แต่ละปีมีรายได้สามแสนกว่าบาทเพราะว่าละมุดของคุณยายนี่สดใหม่อร่อยคุณภาพดีผู้ใดก็อยากไปล่องลิ้มรสละมุดหวานๆจากสวนเพิ่นปลูกมาสามสิบปีแล้วนะครับคุณยายก็ให้อิสระกับลูกค้าครับผู้ไปซื้อ
อ๋อ ค่ะ
เขาไปเลือกละมุดเองได้ตามใจชอบผู้ใดผ่านไปแถวนั้นอย่าลืมไปเยี่ยมไปอุดหนุนคุณยายเจือ
ค่ะ
ไปซื้อละมุด และที่สำคัญ ผู้ใดสิล่องไปปลูกเพิ่นขายกิ่งพันธุ์น้ำอ่ากิ่งพันธุ์ละมุด
อ๋อ ขายพันธุ์พร้อม
ก็สวยมาเลยอืม
อ้ายน่าลองอยู่เดะ
เอาอยู่
เพราะว่าปลูกเทื่อหนึ่งห้าสิบปีมันก็เป็นตาลองอยู่เดะ
อยู่ อยู่หน้าสามดีต้องมีแน่นอนมีอยู่แล้วแต่ว่ามีต้นเดียว
น่ะ <laughs> ต้นเดียว มันจึงอิ่มวะล่ะนะ
<laughs> ปลูกไว้กินเองซะก่อน
เอาละ <laughs> กินผู้เดียว
ครับ
<laughs> เอาล่ะ หมอหมอแพทย์สิพาไปไต่
ครับ
ไปกระบี่คือกัน
ครับ
ว่ากันว่าอยู่หันน่ะ มันจะเป็นแหล่งปลูก บักสับปะรดพันธุ์ภูเก็ต แต่อยู่กระบี่ได้ไอ้
อ่า
อ่าใหญ่ที่สุดอยู่ภาคใต้ค่ะ
ครับ อ่าครับว่าไก่กันครับ
รสชาติดีพร้อมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันเป็นแบบไหนค่ะ
ครับ
เอาละไปกันเลยค่ะ ตลอดมื้อตลอดเว้นเนี่ยนะคะ คนงานภายในสวนสับปะรดตำบลห้วยน้ำขาวอำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ แทบสิบ่ได้ว่างบ่ได้เว้นเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีลูกค้ามารอรับซื้อบักนัด หรือสับปะรดสดๆจากสวนบ่ขาดสายเลยเฮ็ดให้เจ้าของสวนต้องแบ่งคนงานมากลุ่มผู้หนึงตัด ผู้หนึงออกมาวางขายกลางสวนน่ะคือเบิงขายดีปานนั้นล่ะค่ะ คุณกัลยาจิตแป้นเนาะเพิ่นเป็นเจ้าของสวนน่ะเพิ่นเว้าให้ฟังว่า สับปะรดอยู่ที่คลองท่อมเนี่ยมีหลายพันไร่เลยเด้อ้าย
อืม
แล้วก็รสชาติเนี่ยหวานกรอบรสชาติเนี่ยถูกใจของลูกค้า
ครับ
ก็เลยกลายเป็นแหล่งปลูกสับปะรดพันธุ์ภูเก็ตที่ใหญ่ที่สุดอยู่ภาคใต้เนาะแล้วก็เป็นที่รู้จักกันว่าพวกพ่อค้าคนกลางก็สิฮู้ว่าเป็นแหล่งนี้ล่ะค่ะสำหรับการปลูกบักนัดหรือสับปะรดน่ะบ่ยาก
ครับ
ใช้เวลาแค่เดือนครึ่งก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ ซึ่งการเก็บเขาก็เซตเป็นรอบเป็นรอบไปเนาะ ตอนผลผลิตครบตามกำหนดเขาก็สิส่งออกขายทันทีอ่าบ่ได้ก็เก็บไว้โดน
ครับ
โตเพิ่นเองอ่ะใส่พื้นที่ในร่องสวนปาล์มน้ำมันเพิ่นทั้งหมดเจ็ดไร่เฮ็ดเท่านั้นเด้ค่ะส่วนการขายนี่ก็บ่ได้ขายเป็นกิโลแต่ว่าสิขายเป็นหน่วยต่อค่ะอาย
ครับ
เริ่มต้นหน่วยละสามบาทไปจนถึงหน่วยละยี่สิบหกบาทแต่ละรอบเนี่ยก็สิมีรายได้กว่า หนึ่งแสนบาทเฮ็ดให้ปีหนึ่งมีรายได้เกินล้านบาท
โอ
เกิน้ล้านบาทเจ้าใหญ่
โอ้
แล้วก็แซ่บดัง
นี่ ครับเจ้าใหญ่
ค่ะ
สับปะรดเนี่ยครับทางพุ่นกับเพิ่นก็มีชื่อเสียงแต่ว่าสับปะรดมีหลายพันธุ์มันไปเป็นมีชื่อเสียงเป็นโน่นเป็นนี่อยู่อยู่เป็นจุดๆไป
มองหันมองนี่เนาะ ค่ะ
ทางเหนือมันก็มีนางแลเห็นบ่ล่ะ
อ่าค่ะ
ทาง ที่ไอ้มักกินเนี่ย
ไอ้มาพันไหน
ทางอยู่อำเภอบ้านค่า
บันค่ะ
ราชบุรี
อ๋อ
ก็ดังอีกพันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันมีทางอีสานก็อีกเป็นอีกพันหนึ่ง
แมนค่ะ
ไอ้พวกนี้บ่เป็นคนคนละพันกันกับที่ส่งโรงงานเด้
แมนบ่ค่ะ
สำหรับกินอ่าแน่แน่กินกินเอามาเฮ็ดกินเอามาเนี่ยเอามาปอกขายกันนี่
ค่ะ
นะครับ บักนัด สับปะรดเนี่ยภาษาอีสานเรียกบักนัด
บักนัด
นะแต่ทางภาคใต้เนี่ย
<laughs> เรียกว่าอะไรคะ
ทางภาคใต้ ยานัด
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 ภาษามันบ่คือกัน
อ่า อ่า
อย่างที่บอกครับปลูกอีหยังเอาดีสักอย่างหนึ่ง
เนาะ
ไล่ได้ก็ดีแล้วก็เห็นผลอย่างที่เพิ่นเฮ็ดเนาะครับ
ค่ะ
อ่า ข้าวนี่ จากพืชไปสัตว์
ไปซัด ซัดราคาแพงมันบ่
<laughs> ใช่แม่น
<laughs>
ย่ำแรงผู้ใดก็ว่าออกหากินมันยากลำบาก พืชผลไม้ก็บ่ใครมี
ค่ะ
พวกสัตว์พวกอย่างที่เป็นอาหารก็หน่อยแต่ว่า อันนี้อยู่บ้านโน่นดินแดงอยู่อำเภอเชียงยืนสารคาม
ค่ะ โอ้ใกล้ๆค่ะ
เพิ่นคิดคนละแบบครับเพราะว่าชาวบ้านอยู่หันนี่พากันออกไปหาของกินราคาสูงเอาไปขายครับนี่แหละครับของหายากแต่ว่าขายในราคาสูงนะครับมีรายได้ดี
ค่ะ
มื้อนี้ตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปเบิ่งครับว่า ของดีราคาถูกไอ้ของดีราคาแพงในยามหน้าแล้งคืออะไรครับ
พ่อเขาถึงช่วงฤดูแล้งแบบนี้ครับพี่น้องที่จังหวัดมหาสารคามเพิ่นก็ร่วมกลุ่มกันนำเสียมนำที่ขีกย่างเข้าป่าโคกดินแดงเพื่อขุดหาแมงป่องหรือคนอีสานเพิ่นเอิ้นว่าแมงเง่าซึ่งชาวบ้านกลุ่มนี้เพิ่นก็มีชื่อทีมของเพิ่นนะครับเอิ้นว่าสี่สาวขาเลาะโคกย่างเข้าป่าไปบ่โดนครับกับพ่อกับหูแมงเง่าบ่ได้ลีล่อล่ะครับลงมือขุดทันทีด้วยความชำนาญจังใส่เวลาขุดบ่โดนกับพ่อกับแมงเง่าชนิดที่เอิ่นว่าขุดหู้ไหนพ่อแมงเง่าหู้นั่นเลยทีเดียวครับ
แม่หาแมงป่องมาโดนไป
โดนแล้วค่ะ
จักปีแล้วคะ
สามปีค่ะ
อืมหายากป่ะจ้ะ
ยากจ้า
แล้วต้องไปหาจังใดล่ะแม่
ไปหาตามป่าค่ะ
วิธีการสังเกตล่ะแม่สังเกตจังใด
รูมันจะแบนๆ ถ้าเป็นรูแบนๆ แล้วก็เป็นปากเกี้ยงๆนั่นมันสิอยู่
อืม
คันปากโลกๆมันสิบ่ค่อยอยู่
เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น
มันมันเข้าออกหากินแล้วก็ไปฟักไข่ฟักลูกแม่จ้ะ
แมงเม่าที่ใดสิมีพ่อค้ามารับซื้อถึงทีเพื่อส่งขายไปในและก็ต่างประเทศพุ่นเด้ครับ มารับซื้อแต่ละเทื่อนี่ก็ตก ห้าถึงหก กิโลกรัมหน้าแล้งแบบนี้ชาวบ้านเพิ่นบอกว่าแมงเม่านี่สิหายากกว่าหน้าฝนครับ จึงเฮ็ดให้มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบบาท
ก็ช่วง หน้าฝนค่ะหน้าฝนมันสิมีแล้วก็เห็นเห็นหูไว้หน้านี่มันมันเห็นยากเพราะว่าใบไม้มันโลนมันหาลำบาก
ทำให้ได้ราคาดีกว่าเดิมป่ะจ้ะ
ดีค่ะตะกี้ขีดสี่สิบห้าเดี๋ยวนี้ขีดหกสิบแล้วจ้า
พ่อค้าคนกลางที่เพิ่นมารับซื้อแมงเม่าจากชาวบ้านนี่สินำไปแยกใส่โตใหญ่สิขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เจาะตลาดออนไลน์ในกลุ่มสัตว์แปลกกลุ่มแม่งทอดกลุ่มสัตว์สตาฟและกลุ่มที่เอาไปประกอบอาหารตามโรงแรม เพิ่นบอกว่ามีออเดอร์เขามาตลอดครับชนิดที่ว่ามีเท่าใดรับบ่อั้น
ระยะเวลาหนึ่งนี่เฮาก็คิดว่าเฮาสิอยากขายสินค้าของเฮาแล้ว ก็เริ่มอ่าเจาะตลาดออนไลน์เข้ากลุ่มต่างๆกลุ่มแมงป่องกลุ่มตะขาบกลุ่มสัตว์แปลกพวกนี้แหละผมก็เริ่มเจาะเข้าไปพอมีลูกค้านี่เขาเริ่มสนใจเขาเห็นเฮาเฮ็ดนี่เขาก็เริ่มสนใจเขาก็ถามด้วยความสงสัยเฮาก็อ่าตอบปัญหาให้เขาเขาก็ชอบเขาก็เริ่มมาซื้อ
สำหรับผู้ใดที่มักหรือชื่นชอบการกินแมงเม่าวิธีการประกอบเมนูอาหารแบบง่ายๆก็คือการทอดเริ่มตั้งแต่ตั้งกระทะเทน้ำมันล่อกระทะฮ้อนใส่แมงเม่าลงไปทอดให้กรอบพี่น้องนำขึ้นมาโรยผงปรุงรสมักรสใดก็ใส่รสนั่นแหละครับแล้วก็ใส่พริกไทยตามไปจักหน่อยแล้วแต่ผู้มักจากนั้นก็หยิบเข้าปากซิมกินได้ทั้งโตครับฟังเสียงที่กรุบกรอบแล้วรับรองได้เลยว่าแซ่บอีหลีครับ ตุ้ยตุ้มโฮมรายงานจากจังหวัดมหาสารคามครับ
โอ้
อ้ายเคยบ่
ยอมรับบ่เคยบ่เคย
โอ
ไอ้ย่านมันไอ้โตแม่งเง่าดิบ่บ่ธรรมดาหมอแพทย์
้ แค่แค่เห็นชื่อก็ย้านบ่กล้าบายแล้ว <laughs>
ตุ้ยตัวหมอบ่ได้เตือนอย่างหนึงนะครับพี่น้องครับแมงป่องนี่มันมีพิษนะ
แมงเงาคือแมงป่องเด้อพี่น้อง
อ่ามันเห็นไหมฮะตัวที่เวลาเราจับมันเนี่ยมันจะมีตะเงาะตะขออยู่ตรงปลายหางมันอ่ะ
ค่ะ
นี่ที่เขากล้าจับเพราะว่าเขาตัด
เขาตัดแล้ว
เอาแมงเงาเอาเอาเข็มมันออกนะเหล็กในมันออกนะ
อ่าค่ะสัน ถึกตอดนะพี่น้องนะ
พี่น้องไปจับอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ตอนน้อยๆเนี่ยเขาเวลาเขาไปลื้อไม้ลื้อกองไม้นี่
มันสิ
สิเห็นตัวมันอยู่หันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แมนเฮ้ย ถึกตอดแล้วบ่บ่มวน
เขาบอกกล้ากินเขาย่านเขาย่านมันกัดเขา
ย่าน อาจจะต้องไปลองอ่ะลองเบิ่ง
เออบนแต่รู้ว่าแต่ว่ารูปพวกไอ้ตระกูลแบบนี้มันมีคุณค่าทางอาหารสูงมีโปรตีนมีอย่างดี
แมน มีโปรตีนมีกรดอะมิโนดีนะคะเอาละช่วงหน้าเนาะ
ครับอ่า ครับ
สิไปเบิ่งเวลาว่างของวิศวกร เขาเอา เวลาไปเฮ็ดอาชีพเสริมจนมีรายได้เครื่องหมื่นต่อเดือนนะเพชรอิหยังไปเบิ่งกัน
ครับ ครับ ครับแล้วก็ล่ากันกับคลิปสนุกสนุกจากน้องมี่ฟ้าครับ
ค่ะ
ไปเบิ้ง <laughs> เทคนิคการเจียวไข่ครับ
อ่า
บีฟ้าตีไข่แล้วก็เอาใส่กระทะแล้วก็ตีตีตี
อืมใส่น้ำมันบ่
บ่ไต
ใส่น้ำปลาบ่
บ่ไต
ใส่หยังค่ะ
แต่ตู้รถอย่างเดียว
ใส่หลายบ่
หลาย
ใส่จักห่อ
หนึ่งห่อ
ป๊าดห่อน้อยหรือห่อใหญ่
ห่อน้อย
โอ้ห่อน้อยจักบาท
ที่บาท
อืมใส่เบิดห่อเลยบ่ห่อสิบบาท
แม่น
ไข่จักหน่วยบาดนี้
สามหน่วย
โอ้ไข่สามหน่วย
แม่น
ชูรสห่อหนึ่ง
แม่น
โอ้สูตรนี้แซ่บแน่นอน
แม่น
มาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของตุ้มโฮมค่ะ
ครับ
ไอสิพาไปใส
มื้อนี้ตุ้มโฮมเอาวิถีชีวิตที่ว่าเกี่ยวกับอาหารการกิน
ค่ะ ค่ะ
มาฝากกันหลายอย่างจักหน่อย เพราะว่าการที่เฮาเฮ็ดหยังกินเองนี่หมอแพรมันเป็นประโยชน์กับเฮา
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็สิเป็นตัวอย่างกับคนอื่นๆนะครับบ่ต้องไปซื้อเพิ่นกินเสมอไป
ค่ะ
เฮาไปจังหวัดสตูลครับ
ค่ะ
ตอนนี้เกษตรกรอยู่หันนะครับเพิ่น ต้องขยายพื้นที่ปลูกกล้วยหอมครับพี่น้อง
ค่ะ
กล้วยหอม ขยายออกไปอีกประมาณเป็นสองร้อยไร่เป็นกล้วยหอมทองนะครับ
สองร้อย ปาด
โอ้พอปลูกขนาดนี้แสดงว่ามันได้ผลดีแล้วก็สร้างรายได้ของเพิ่นเป็นกอบเป็นกำแล้วครับ
ค่ะ
อยู่อำเภอควนกาหลงอยู่จังหวัดสตูลครับอยู่ตำบลทุ่งนุ่ย
ค่ะ
พื้นที่ประมาณสองร้อยกว่าไร่ครับมองนี้นะครับเกษตรกรปรับเปลี่ยนเป็นแหล่งผลิตกล้วยหอมทองคุณภาพดี
ค่ะ
ผลผลิตบ่พอขาย
ค่ะ
ต้องขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มไปอีกนะครับ รองรับความต้องการจากห้างใหญ่ๆครับ เคล็ดลับการปลูกหอมทองมองหันนี่
ค่ะ
บ่ธรรมดาเพราะว่าเกษตรกร ตัดใบกล้วยให้เหลือแค่ห้าหกใบ ให้ผลผลิตโตเต็มที่
อืม ค่ะ
ออกผลผลิตนะครับแล้วก็ดูแลใกล้ชิด กล้วยนี่มีหลายเกรด
ค่ะ
แบ่งเป็นเกรด A เกรด B เกรด C เอาไปขายอยู่ห้างราคาก็ดีหมอแพทย์ครับราคาขายอยู่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมและก็เคยพุ่งไปถึง สามสิบห้า บาทในช่วงเทศกาลตรุษจีน
อืม
สำหรับตลาดที่ต้องการกล้วยหอมทองตอนนี้กำลังเติบโตหมอแพทย์ครับเพราะว่ามีร้านสะดวกซื้อมีร้านโมเดิร์นเทรดขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นต้องการหลาย
ค่ะ
มีเท่าไหร่เพิ่นก็รับซื้อเป็นบ่ล่ะ
อืม
มือนึงนั่นต้องการเกือบเป็นหมื่นลูก
ปาด
เกษตรกรก็เลยขยายพื้นที่ปลูกตั้งลูกสวนใหม่ในเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างรองรับความต้องการประธานวิสาหกิจชุมชนคุณกิตตินันท์นุ่ยเด่น
นุ่ยเด่น
เพิ่นบอกว่าเริ่มต้นตอนแรกปลูกสวนปาล์มแล้วก็มาปลูกกล้วยไข่ต่อมาก็ฮู้ว่ากล้วยหอมทองนี่มีตลาดกว้างก็เลยร่วมกลุ่มเกษตรกรมาขยายพื้นที่ปลูกในเชิงพาณิชย์ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตร
ค่ะ
ไปถึงการแปรรูปต้นกล้วยหลังจากตัดถิ่ม
อืม ค่ะ
เอามาเฮ็ดเส้นใยสำหรับจักสาน
โอ้ ดีดีดี
เป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้า
ค่ะ
แล้วก็สร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืนครับหมอแพทย์
โอ้ ดีดี
ครับ
ทั้งทั้งได้กินของดี
ครับ
ทั้งได้เอามาแปรรูปเนาะ
กล้วยนี่อันนี้นาสามดีเยอะหลายพัน
<laughs> อันนี้แบ่งหมู่อยู่
ใช่ใช่ครับ
กินได้บ่ได้กินผู้เดียวได้
อันนี้ปลูกเยอะปลูกเยอะกล้วยนาสามดีไม่ต้องห่วง
<laughs> ปลูกเยอะ <laughs> แล้วต้องได้ไปลองซิมหน้าสามดีจักเทื่อหนึ่งละ
อ่า ไปครับ
อ่ะ หมอแพทย์สิพาไปเบิง
ครับ
อ่าสาวเก่ง
อ่า
ดีกรีเป็นวิศวะพุ่นเด้อ
อ่า
อายุยี่สิบแปดปีเท่านั้นแต่ปลูกพืชปลูกผักปลอดสาร
ครับ
ปลูกไปปลูกมาตอนแรกปลูกให้แม่กินซื่อๆแม่ป่วยจนตอนนี้กลายเป็นอาชีพแล้วเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันค่ะ
ครับ อ่า
นี่ล่ะค่ะคุณออมหรือสิรินภาช่วงชัยเนาะไว้ยี่สิบแปดปีเท่านั้นเองเป็นวิศวกรโยธาเนาะเพิ่นใส่เวลาว่างจากงานประจำเนี่ยหันมาปลูกผักเคลในกระถางพร้อมเนี่ยค่ะคุณอ้อมเนี่ยเนาะขายทั้งใบขายทั้งต้นโดยเฉพาะผักเคลราชินีเป็นผักใบเขียวที่มีประโยชน์สุดๆไปเลยอาย
ครับ
ถึงบำรุงสายตาบำรุงหัวใจจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย แม่เพิ่นน่ะเป็นโรคไต เพิ่นก็เลยหันมาปลูกผักปลอดสารให้คุณแม่ทานจนปลูกไปปลูกมากลายเป็นอาชีพเสริมอ้ายคือเบิงอันนี้อาชีพหลักก็มีเป็นวิศวะ
อืม ครับ
อาชีพเสริมสร้างรายได้กว่าเดือนละเกิน ห้าพัน บาทต่อเดือนเครื่องหมื่นนะคะโดยตัดใบขายพร้อมเนี่ยค่ะอาตัดใบขายเนาะถุงละหกสิบบาท
ครับ
หรือสิซื้อยกถังเพิ่นก็ขายก็มีราคาตั้งแต่สี่สิบบาทฮอดสามร้อยก็แล้วแต่ใหญ่น้อยหรือว่างามปานใดเนาะ
ครับ
สิ่งที่เฮ็ดให้ผักเคลของคุณออมเนี่ยดีได้รับความนิยมเพราะว่ามั่นใจว่าปลอดสารเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ต้องบอกว่าผักปลอดสารก็
อันนี้ อันนี้แหละสำคัญอันนี้แหละสำคัญครับ
แม่มันสำคัญตรงนี้แหละค่ะเชื่อใจผู้ปลูกแล้วก็ปลอดสารนี่มันตรงปลอดสารไผกระเบาได้เนาะเอาให้มันชั่วเนี่ยมันมันดีมองหันละใส่พื้นที่รอบบ้านเศร้านี่แหละค่ะปลูกอยู่ตำบลโคกลอยอยู่จังหวัดตรังค่ะเป็นสถานที่ปลูกเนาะ
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคุณออมก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายแบบออนไลน์พร้อมนะคะแล้วก็ติดต่อซื้อขายกับลูกค้าท้องถิ่นพร้อมนะคะสั่งรายได้ต่อเดือนอย่างที่บอกเกินครึ่งหมื่น
บ้านฮักแพงอ่าตาเพิ่นการปลูกผักที่สำคัญจังซี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้นี่คนสนใจเรื่องสุขภาพเป็นบ่ล่ะ
อ๋อ แม่นค่ะ
ถ้าเขาไปซื้อในตลาดนี่เขาบอกว่าผู้ใดเอามาจากไสแม่ค้ารับมา
ปลูกแบบใดปลูกแบบใดแม่น
แต่ว่าเขาไปซื้ออยู่กับหมอแพทย์ไปซื้ออยู่กับน้องอ้อมนะหู้เลยว่าคนนี่ปลูก
หน้าสามดี อ่า ค่ะ
ย่างไปก็เห็นเพิ่นหดน้ำเพิ่นยังซุมื้อนี่เชื่อใจ
อ่าค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะ
มันก็เลยเนี่ยเป็นกระแสครับว่าผู้ใดปลูกผักเก่งๆเนี่ยขายได้แน่นอนนะครับ
อ่า
อ่าช่วงนี้ เขาพักอีกครู่หนึ่ง
ค่ะช่วงหน้ามาเล่าเรื่องริดสีดวง
ช่วงหน้าหมอแพทย์มีหยัง ครับ
ความเข้าใจผิดในการรักษาริดสีดวงด้วยการเอาบางอย่างไปแย่รูทวาร
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านครับพี่น้องครับ
มาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตุ้มโฮมนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะไปเบิ้งเรื่องริดสีดวง
<laughs>
<laughs> ไอ้สิพาไปเบิ้ง
โต๊ะนี้มันจะมีอาหารมาเรื่อยๆครับแต่ว่าก่อนที่มานี่เขาจะไปเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารคือกันครับเป็นกิจกรรมดีๆของพระสงฆ์
อ่ามันอ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในโครงการเกษตรวิถีพุทธปลอดภัย
ค่ะ
ปลูกข้าวพันธุ์ดี
ค่ะ
นะครับเพื่อสุขภาพของพระสงฆ์และสามเณรที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับไปเบิ่งกันครับ
อืม
พระสงฆ์และสามเณรของโรงเรียนพระปริยัติดอยสะเก็ดผดุงศาสตร์
ค่ะ
อยู่ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดอยู่เชียงใหม่ครับ
ค่ะ
เพิ่นเนี่ยครับเพิ่นมาซอยกันสีเข่าเข่านี่มาจากไสมาจากโครงการเกษตรวิถีพุทธเชียงใหม่นะครับเป็นเข่าพันกขเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
และกขสี่สิบสามพี่น้องครับกขสี่สิบสามเนี่ยถามว่าเป็นหยังเพิ่นยังปลูกกขสี่สิบสามกินกันเองเพราะว่ากขสี่สิบสามเป็นเข่าที่น้ำตาลต่ำ
อืม ลดน้ำตาล อ่า อันนี้ดัง
ดีกับสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ปลูกแบบปลอดสารเคมีนะครับทั้งหน้าปรังและหน้าปีนะครับผลผลิตที่ได้เนี่ยสีแล้วเพิ่นก็มาฉันเองอยู่ภายในวัดเพิ่นร่วมกัน
ค่ะ
เป็นการเสริมสุขภาพให้กับพระสงฆ์และสามเณร
ค่ะ
นะครับเพิ่นมีถึงสองร้อยห้าสิบรูป
โอ้
พอเป็นโรงเรียนปริยัติก็เลยอยู่กันหลายพระสงฆ์สามเณรนี่ป่วยเป็นเบาหวานกันหลายหมอแพทย์
อ๋อค่ะค่ะ แมนแมนอันนี้หมอแพทย์ได้รักษาหลายคือกัน
อ่าปลูกข้าวกินเองนี่แหละเป็นการแก้ปัญหาโครงการก็ได้เริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
ค่ะ
เป็นโครงการดีๆเฮาเอามาฝากไว้เป็นตัวอย่างครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่ะมาเรื่องหมอแพทย์บาดนี่
อ่า คือโซเชียลแชร์อีกแล้ว
ครับ
ว่าเขาเนี่ย <laughs> มือนี้ได้มาเป็นต้น
อ่า
มีคนบอกว่าเอา
พี่น้องครับ
บ่มันมันเอานี่แย่ได้พี่น้องเอาเจนเจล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 ของว่านหางจระเข้
เนี่ย ครับ เยลลี่เอาเจลมันอยู่ในนี้นี่คือ นี่คือว่านหางจระเข้
อันนี้ต้นว่านหางจระเข้เขาเอาเจลไปแช่ตู้เย็นแข็งๆแล้วก็เอามาแย่รูทวารพี่น้อง
ครับ ครับแถมเย็นๆ
เพื่อรักษาริดสีดวง
ครับ
จริงหรือบ่จริง มันดีแบบใดคำตอบคือบ่แม่นการรักษาริดสีดวง
ครับ
บ่ควรหาแนวไปแย่ไปทั่วทีปบ่ได้
ครับ
คือหนึ่งมันมีสมมุติว่ามันมีริดสีดวงจริง ไปแย่มันอาจจะเกิดการอักเสบ
อ๋อ
ถ้าเกิดของแข็งก็หัน
ครับ
ลำไส้อาจทะลุอาจจะเกิดการติดเชื้อ
อืม
หรืออาจจะเกิดการเลือดออกไปพุ่นหาบ่ควร
ครับ
แต่ว่ามันไหนๆก็มีความเข้าใจผิด มีความเข้าใจผิดอีกเด้ในโซเชียลแชร์คลิปอื่นๆเนาะมาแพ้ไปเบิงบางคนบอกว่าเอาน้ำเดี๋ยวก่อนนี้น้ำไปสวนล่างรูทวาร
อ่า อืม ก็บ่แม่นอีกใส่บ่ได้
เพื่อล่างล่างแล้วมันสิเฮ็ดให้เซาเป็นริดสีดวงมันบ่เซามันบ่เกี่ยวกัน
บ่อ่ามันบ่เกี่ยวกัน
แห่งการเฮาเอาอีหยังก็ตามแปลกปลอมเข้าไป
อืม
มีโอกาสที่จะติดเชื้อจากการที่นำเชื้อโรคเข้าไปอีกต่างหาก
ครับ
ห้ามเฮ็ดนะคะ
อันอันนี้พี่น้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าจะจะไปหาเสื้ออีหยังบ่มีที่มาที่ไปนะ
เฮ็ดบ่ทิพ อ่า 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 แล้วก็อีกอันนึงอีกอันนึงอายค่ะ
เออ ครับ
มีคนบอกว่า อ่า ถ้าเกิดว่ามีก้อนริดสีดวงยื่นออกมาจากรูทวาร
ครับ
ให้บีบให้มันแตก
โอ้
อุ้ยมันจะไปแบบแตก
หนักเข้าไปอีกหนักเข้าไปอีก
หมอว่าอาจจะต้องเป็นลมตายไปก่อนเพราะว่ามันเจ็บมากๆ มันไม่สามารถเฮ็ดได้
ครับ มันจะยิ่งอักเสบเป็นแผลไปอย่างสารพัด
อักเสบเป็นแผลเลือดอาจจะออกจากสิ่งนั้นเป็นช่อง
เอ๊ะผู้ใดผู้ใดมาสั่งกันส่งต่อกันพวกนี้แปลกๆเนาะ
ค่ะ ถ้าเจ้าแบบถ้ามันมีก้อนจนหลุดออกมา ไปหาหมอหมอตัดออกให้ได้มีการรัดยางหรือการผ่าตัดแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับได้อ่า ครับ
การผ่าตัดหายตอนนี้ แต่อาจจะบ่หายตลอดชีวิตหมายถึงว่าถ้าเกิดเขามีพฤติกรรมในการเกิดริดสีดวงอีก
ครับ อืม ครับ
เช่นการนั่งเล่นโทรศัพท์ในห้องน้ำโดนตะกี้อ่านหนังสือพิมพ์เนาะเดี๋ยวนี้นั่งเล่นโทรศัพท์ในโทรนั่งทายโดนนั่งเสียหรือท้องผูกโดนโดนเนี่ยมันก็ยังจะเป็นมาอีกได้
อ่า อ่า ครับ
อ่ามื้อนี้
บาดนี้เอ้าริดสีดวงมันเกิดจากหยังบอกแค่ต้นเหตุมัน
ริดสีดวงมันเกิดจากการที่อ่าท้องผูกส่วนมากอะนะคะ
ท้องผูก
เรามันมันต้องนั่งโดนมันบอกคนท้องผูกนั่งปุ๊บความดันมันสิ
ครับนั่งโดน
ไหลลงไปที่ก้นเขาตอนนั่ง
อ๋ออ่า
ที่นี่ไหลลงไปเลือดก็ไปคั่งเลือดไปคั่งเลือดเส้นเลือดดำมันก็ปูดไปเรื่อยๆ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นก้อนของเส้นเลือดดำที่มันปูดโป่นออกมาเป็นริดสีดวงนั่นเอง
อ๋อเกิดจากตัวนี้ที่เราเรียกสีดนทวารก็คือเป็นเส้นเลือดไปข้างเป็นโป่ง
แมนค่ะ มันโป่งมันไปคั่งอ่าค่ะ
อ่า
นั่นแหละเองที่ห้ามไปเฮ็ดมันทั่วเท
เพราะฉะนั้นก็วิธีหนึ่งที่ที่แก้ได้ก็คือต้อง
ไม่ท้องผูก
จัดการบ่อยท้องผูกนี่หมอแพทย์มีอาหารไม่กิน
ค่ะ กินน้ำก่อน
กินน้ำหลายๆอ่า
น้ำเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยที่เฮ็ดให้ท้องบ่ผูก
ครับ
อุจจาระนิ่ม
ครับ
อันที่สองผักกากใยแม่นบ่ผักฮู้อยู่แล้วล่ะบ่ต้องเว้ามื้อนี้เฮาเอาผลไม้ที่มีกากใยมา
อ่า ครับ ครับ
บักแอปเปิลมีใยอาหารดี
อืม
บักส้มนี่ไผสิกินบักส้มอย่าไปลอกอันเส้นๆขาวๆออกเด้
อ่ากินหมดเลย
ให้กินเบิดหน่วย
ยกเว้นเม็ดมัน
อ้าวเม็ดแกทิม
เม็ดเอาค่ายออก
<laughs> อีกนี่นี่ของเลิศของเลิศพรุน
เออ ลูกพรุน
ลูกพรุนเนี่ยอ่าอันนี้ไผกะฮู้ดีหมอแพทย์สิบอกเหตุผลว่าเป็นหยังลูกพรุนมันคือไทยดีไอ้ฮู้บ่
ครับลูกพรุน อ่า ครับเป็นอย่างมัน
มันมีมันมีกากมีใยคือผลไม้ทั่วไปแต่โตมันมีน้ำตาลบางชนิดในในมัน
ครับ อ๋อ
ซึ่งมันมีฤทธิ์ในการเป็นยาระบายอ่อนๆอ่ะเป็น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 คุณสมบัติของลูกพรุนมีน้ำตาลแอลกอฮอล์บางชนิดอ่าบักขาม
อ่าบ่บ่ได้เติมเข้าไปเป็นคุณสมบัติของลูกมันโดยเฉพาะ ของลูกพรุนอ่า ครับครับ บักขาม
กะหูอยู่แล้วแล้วกินบักขามแล้วมันก็ปวดจุดๆเนาะ
<laughs> ของ ของพื้นบ้าน ครับ
อ่ากับนี่ของพื้นบ้านสามารถกินได้
เอาบักขามหวานบักขามส้มก็ได้เบิด
ได้แต่บักขามหวานน่ะกะสิน้ำตาลขึ้นเด้อคอยกิวคอยกินเด้อ
ตาคืน โอ้แต่แต่บักขามหวานเอ๊ะถ้าบักขามส้มผู้ใดกินได้นี่สุดยอด
<laughs> กะสิจุดละ
เออมันมันส้มไม่ดีครับมันเปรี้ยวครับ
เนาะ เนาะกับประมาณนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
เออ <laughs> ครับ
อันใดก็ตามถ้าเกิดป่วยเป็นริดสีดวงก็ไปหาหมอเขาก็จะมีทั้งยาเหน็บยาท่าการผ่าตัดต่างๆนะคะ
ครับ อ่า ครับ อ่ะมีงานเทศกาลที่ที่ชวนไปเที่ยวอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เป็นงานเทศกาลอาหารทะเลจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
จัดขึ้นเป็นครั้งที่ยี่สิบสองแล้วด้วยครับ
อ๋อค่ะ
งานมียี่สิบหกกุมภาพันธ์ถึงสามมีนาคมนะครับอยู่ศูนย์การค้าแลนด์มาร์คมหาชัยตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับในงานก็มีรวบรวมอาหารทะเลทุกเมนูนะครับสำหรับผู้ใดมักซีฟู้ดกับไปครับงานนี้ยกมาปลาหลากหลายสายพันธุ์กุ้งตัวใหญ่ๆหอยหน้าหน้าชนิดหมึกสดตัวใหญ่ๆมีปูทุกประเภทนะครับสารพัดนะครับไปแล้วไม่ผิดหวังสำหรับแฟนซีฟู้ดนะครับ
ค่ะ อ่าน่าไปน่าไปหมอแพทย์ก็มัก
อ่า ครับ อ่า
เอาละก่อนที่เขาจะจบรายการเขาก็ต้องไปเบิ่งความน่ารักของคลิปร้องเพลงนะคะมาจากอุดรไอ้มือเนี่ยนะคะ
ครับ <laughs> ครับ ครับ ใครครับ
ของคุณชุลีพรน้ำใจดีหรือยายอ๋อย
<laughs> ไปดูครับ
ค่ะ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกัน หมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮ
นี
ม
่
เห็นไหมครับแฟนของเรามีทุกวัย
มาโซ เล
ทุกวัย
ตั้งแต่เปียกกับเปียก
อาจอาจจะบ่ได้มี prop เยอะแต่ว่ายายอ๋อยร้องเพราะ
ครับใช่ครับ
ถูกคีย์
อ่ามือนี้เบิดเวลาตุ้มโฮมครับพี่น้องครับขอบคุณทุกคนทุกคนที่ติดตามนะครับ
อ่า ค่ะ
มือนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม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 ละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน